หกนะครับซึ่งก็จะเป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวแก้วครับ
เวียงชัยเมืองธรรมนำสังคมเมืองอุดมวัฒนธรรมนำศักดิ์ศรี ยนต์สาวสวยสาวเยอเปี่ยมปรีดี มิตรไมตรียื่นให้ผู้มาเยือนค่ะ เวียงชัยนะคะ ศิลปาชีพน้ำพระทัยงามดอกไม้ประดิษฐ์เศรษฐกิจการเลี้ยงกบมีครบข้าวปลอดสารนะคะจับมือกันมาระหว่างเวียงชัยหนองบัวแก้วค่ะ
ค่ะสำหรับคณะผู้บริหารนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยนะคะประกอบไปด้วยท่านนายกบุญมายานงามนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยนาย เทียนพวัฒะนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายอุทัยปอสิรินะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยนายชูศรีสร้อยจิตนะคะตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยประธานสภานะคะนายจำลองอุชัยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงชัยนะคะนางสาวพรชนกเวรุวนาธรนะคะและกำนันตำบลเวียงชัยนายสำลิดแสนประกอบค่ะ
ค่ะและทางหนองบัวแก้วนะคะนายสุรัตน์เสียมไทยสงฆ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายสิงห์พลคำมากรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายแสวงบุตรราชรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายสมานมาริศเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายสุรัตน์จันสะบัวประธานสภาค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวแก้วและเวียงชัยนะคะ ขบวนฟ้อนรำมาในสีสัน